ข่าวด่วนต้องฟังกับยุคลวิเศษสังนะครับมีรายงานออกมาจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต แห่งชาติหรือว่าปปช.นะครับได้มีมติชี้มูลความผิดนางสาวปารีณาไกรคุปต์สสจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐนะครับหลังจากเมื่อตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วได้ทำการแจ้งข้อกล่าวหา กรณีของ จริยธรรมเรื่องการยื่นแบบแสดงบัญชีทรัพย์สินและก็หนี้สิน อันเป็นเท็จ และกรณีของการบุกรุกป่านะครับคุณผู้ชมครับปปช.บอกว่าจะแถลงข่าวอย่างละเอียดอีกครั้งที่สำนักงานปปช.ในวันพรุ่งนี้ต่อไปแต่ล่าสุดนะครับสื่อทุกสำนักยืนยันตรงกันว่าปปช.ได้มีการชี้มูลความผิดเรื่องของจริยธรรมต่อข้อกล่าวหาของเอ๋ปารีณาออกมาเป็นที่เรียบร้อย ขั้นตอนหลังจากนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนที่ปปช.จะต้องส่งเรื่องไปยังอัยการแล้วก็ส่งต่อไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งถ้าหากว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองรับฟ้อง ก็จะต้องมาลุ้นวินิจฉัยต่อว่าจะให้เอนั้น หยุดการปฏิบัติหน้าที่เอาไว้ก่อนหรือไม่ แล้วหลังจากนั้นเมื่อพิจารณารับฟ้องถ้าหากพบว่ามีความผิดจริง คุณปารีณาก็จะหลุดจากเก้าอี้สสทันทีนะครับ และอาจจะถูกศาลเนี่ยนะครับสั่งเพิ่มเติม เพิกถอนสิทธิ์ในการรับสมัคร การเลือกตั้งและดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นระยะเวลามากถึงกว่า10 ปีกันเลยทีเดียวนะครับ เรื่องนี้เป็นการดำเนินการตามกฎหมายใหม่ของปปช.เรื่องจริยธรรมนะครับ เรื่องจริยธรรม เป็นคนละส่วนกับคดีอาญานะครับคดีอาญาการบุกรุกป่าไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ป่าสงวนหรือว่าพื้นที่สปก.ตอนนี้รอนะครับว่าตำรวจเนี่ยจะส่งฟ้องไปที่อัยการ เมื่อไรอย่างไรอันนั้นเป็นคดีที่จะหวาดเสียวถึงขั้นติดคุกติดตารางแต่ถ้าเป็นกรณีของปปช.นั้นเป็นเรื่องของจริยธรรมนะครับซึ่งเป็นกฎหมายใหม่ของทางปปช.แยกออกเป็น2ขานะฮะขาแรกคือคดีที่อยู่ในมือตำรวจ เรื่องคดีอาญาที่เกี่ยวกับการบุกรุกป่ารอการฟ้องไปยังอัยการส่วนเรื่องของปปช.เป็นเรื่องจริยธรรมเดิมพันเก้าอี้สส และตำแหน่งทางการเมืองนะครับ